สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับคลิปนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็มาถึงสถานที่ลงเรียบร้อยนะครับ อยู่ที่คลองเตยนะครับเสาสาม นะครับท่านผู้ชม เลขสามเหมือนเกินเลยนะครับมาถึงแล้ว ก็ได้คิวที่สองครับ รถมาด้วยกันทั้งหมด3 คัน3 คันครับ ท่านผู้ชมของผมก็เก็บผ้าเรียบร้อยไปเก็บสเตย์เรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมคันต่อไป นะครับอากาศร้อนมากครับท่านผู้ชม เที่ยวนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นแป้ง25 กิโล นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู นี่ครับ แป้ง25 กิโลนะครับเรียง4นะครับท่านผู้ชม ดูกล้องหนาปะ เรียง4นะครับ นี่ครับ เรียง4นะครับท่านผู้ชม ที่มาถ่ายให้ดูนะครับ ถุงนะครับจะเป็นถุงกระดาษนะครับท่านผู้ชมแบบกระสอบปูนนะครับ วิ่งยากไหมนะครับ ถามว่าวิ่งยากไหมนะครับ ก็พอสมควรนะครับ ยากไม่ยากอันนี้อยู่ลงแล้ว ยากไม่ยากเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูอีกคันหนึ่งนะครับ เขารับสเตย์แค่ไหนนะครับมาดูกล้องหน้าดีกว่าครับผม นี่ครับ รถพี่ปอมนะของผมก็ เบิดลังเลยนะครับสายสเตย์ เบิดลังเลย นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13 เซนครับไอ้ปอม นะครับของผมจะมีกากบาทท้ายอีกมีรัดท้ายอีก2 เส้นนะครับ ต้องฝีมือแค่ไหนครับถึงจะวิ่งได้วุ่นแล้วนะครับวิ่งได้นะครับวิ่งได้ ผมว่าวิ่งดีกว่าแป้ง50 โลด้วยนะ ขันปกติว่ามันลงซ่านะครับขอไปนะครับเสียงไม่ค่อยมีแล้วก็ กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ หายไปนานนะครับ เพราะว่าความจำโทรศัพท์เต็มครับก็มีหลายคนที่ทักเข้ามา ถามว่าทำไมไม่ลงคลิปนะครับ มันทายไม่ได้ครับพี่น้องเอาตรง นะครับความจำโทรศัพท์เต็ม ถามเนี้ยซื้อเชียงไม่ให้อยู่ ตอนนี้จะเป็นรถพี่ปอมนะครับวิกเตอร์นะครับ ใส่มาทั้งหมด1,280 ลูกนะครับหรือ60 ลูกนี่แหละส่วนของผม2,400 1,240 ลูกนะครับ รถพี่ปอมครับพี่น้องกันเบอร์17นะครับ ส่วนของผมก็สมบัติทีม นะครับ นี่ครับ นี่ครับรอลงตรงนี้นะครับนี่ลงเข้าตู้ตรงนี้นะครับ เป็นถุงกระดาษนะครับท่านผู้ชม ที่แปลกตานะครับ ที่ไม่เคยวิ่งนะครับ ที่เอ้ยว่า ผมเคยวิ่งอยู่ครั้งหนึ่งแป้งทากันโท นะครับ ใส่จากท่ากันโทเที่ยวนั้นไปลงแหลมฉบัง ไปกับเบอร์1นะครับ แป้งแบบเดียวกันนะแต่ว่าเรียงคนละอย่างไอ้นั่นจะใช้โฟกลิฟต์ขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาคนดึงลงจากพาเลทนะครับ จะแน่นกว่านี้นะครับเพราะว่าคนเหยียบไปน้ำเลยพี่น้อง เหยียบแล้วก็ดึงลงดึงลง ดึงลงใส่พื้นนะครับ ส่วนของผมก็ เพราะว่าคันต่อไปเมื่อกี้เห็นเขาเจ้าลงอยู่ผมก็เลย เก็บ ผ้าเก็บท้ายตะเทไว้นะครับ เราจะได้ลงต่อกันนะครับ เรียงไม่ล้นนะครับล้นนิดเดียวนะครับวิ่งง่ายกว่า ตอนแรกก็นึกว่าจะวิ่งยากเนาะ พากันหัดสเตหุ่น แน่นบักคัก มันเป็นถุงกระดาษครับไม่ไหล นะครับก็คือกระสอบ เสียอย่างเดียวมันลูกเล็กนะครับมันลงนานแล้ว กว่าจะเสร็จนะครับ ฝั่งนู้นก็ เป็นอะไรไม่รู้นะครับลายคันฝั่งทางนู้นก็จะเป็นแป้งจัมโบ้ นะครับทางนี้ก็จะเป็นพวกเสียหนุ่มอยู่ฝั่งนี้ นะครับ ตอนนี้ก็เราก็รอฝนตกครับ เหลือกระตาดมาแล้ว ร้อนมาหลับเนี่ยธรรมดาตาแกน่าจะให้เขาลงทางท้ายก่อน เนาะมาบ่ นะครับ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมเลย ที่เรียกว่ามึงเนี่ย ที่เที่ยงแล้วของไทยเลยอยากขั้นอยู่ ติดเวลาเนี่ย แลนมากไอ้ปอมครับ สองคัน นี่แหละครับวิธีเขาคุมก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเป็นลูกน้อยนะครับเราก็ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ ดีกว่าให้มันพังแล้วก็มาเก็บมันลำบากนะครับ เรามาเก็บสายสเตย์มาเก็บอยู่ที่นี่นะครับดีกว่าเราจะ เก็บอยู่กลางทาง งานว่าพี่น้อง นะครับก็โอเคอยู่ แต่เยอะเหมือนกันนะครับที่ผมจะใช้เป็น หัวแยกฝั่งเดียวนะครับ ของผมจะเป็นสลับนะครับ คือกอดให้แน่นเลยจะแยกสลับ เอาให้แน่นเลย มาดูฝั่งทางนี้บ้างนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแป้งจัมโบ้นะครับที่เห็นโกโดเกเดยวนเค้นนะครับไม่แต่ยกแป้งจัมโบ้ลง ท้ายก็สวยนะครับ ก็จัดแจงเข้ารูปเข้ารอยนะครับ พอดี ติดซีลด้วยนะครับมีซีลด้วย พอดีนะครับดึงผ้าดึงให้พอดีก็จะคุมง่ายนะครับ เราเลือกทางใดทางหนึ่งที่จะตุ้มไว้นะครับ ของผมนี่เรียกที่จะตุ้มดากครับผมจะตุ้มอยู่ดาก ทางหน้า จะพอดีเพราะว่า ดากผมมัน จะขาดอยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณซื้อนี่แหละ ซื้อสั้นที่สาม นะครับดากจะขาดประมาณนี้ผมได้ดึงลงมาไว้มองตรงนี้ นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเข้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะป้องป้องแป้งนะครับเพราะว่าเขาดึงสตีฝั่งบุญ โอเคนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็น่าจะเป็นข้าวสาร หลายอะไรอย่างครับพี่น้องเขาเจ้าเอามาส่งในท่านะครับเพราะว่าเป็น ลานบรรจุเนาะ เอาไหนบาทเนี่ย นะครับก็คิดนอดคิดถึงพี่น้องอยู่คือเก่าแล้วครับเหตุจังใดเนี่ยมัน ไทยบ่ได้เลย โอ้มาถึงนอนเลยว่าไอ้เจ้า เนี่ยครับผมจะเรียกที่จะมาตุ้มไว้ตรงนี้ เนี่ยนี่ที่มันขาด นะครับผ้าที่มันขาดแล้วก็น้ำจะเข้าตรงนี้ เพราะผมเสียตังค์2 ทีแล้ว มาเบิ้งว่ามันขาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะคุมผ้าผมจะคุม2 ชั้นนะครับเพราะว่า ผ้าใบนี่เดี๋ยวให้ผู้ชมได้ดู เดี๋ยวจะให้พวกเจ้าเบิ้ง ผ้าใบบ่มันผมเบาเหรียญดิ ตอนผมบอกคือเลย ผมบอกจริงๆนะครับ อยากจะเอาให้ดูนะครับ อะไรวะ เห็นว่า พวกนี้คือเป็นรูนะครับเคยจะเป็นรูอยากรู้ว่าผ้าใบขาดไม่ขาดดูอย่างนี้เลย นะครับเห็นว่าขาวๆอยู่มุมปลายๆนะครับนี่คือขาดนะครับ นะครับดู นะครับนี่คือมันทะลุไปแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ใช่นะครับนี่ ครับอันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ เนี่ยนี่ก็ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มีแต่หูเบิดครับท่านผู้ชม แต่ว่าข้างหลังมันจะเป็น พื้นใหม่นะครับ เวลาฝนสาดตกข้างๆเนี่ยมันก็ ผมก็เลยต้องมีผ้าคลุมซับในไว้นะครับตัวนี้ ผ้าซับใน นะครับกันไว้ นะครับ เพราะว่าเสียเงินมาเพิ่นก็ จมไปเฮา เอาคือแป้งเปียกดูแท้ไอ้นี่แหละ แป้งเปียกคือคนอื่นคือว่าเปียกหาเพิ่นว่านะปลอดใจไว้ก่อน นะครับมาฮอดเฮาก็ อาศัยว่าใส่เงิน จ้างให้เจ้าเก็บรถ เห็นว่าลายพื้นกันเลย ของเจ้าคุ้มแต่พื้นเดียวมาเบิดเนี่ย นี่ผมก็ผืนเดียวนะครับ อันนี้ก็สองผืนเหมือนกัน ดูฝั่งนี้ครับ แหมมองออกดอกเลยนะผู้ชม เดี๋ยวพวกเจ้าครับตัดได้ ดูฝั่งนี้ครับ จงโปงเลยครับเห็นไหม ตัวนี้เลย นะครับพวกป่าผ้าใบเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ แม่ผมล้มเขาอ่ะ พวกเขาใส่อยู่แมนเบิดพี่น้อง โอ้นี่ บางทีนี่ไล่เปียกเปียกหมดเลยนะครับด้านข้าง ผมก็ต้อง ใช้วิชามารนะครับในการลง เราต้องมีไหวพริบด้วยนะครับ เอาง่ายๆก็ว่าอยากเว่าหลายนะ เงินคือพระเจ้าให้วางที่รถ เงินคือพระเจ้า นี่ครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ลงตอนไหน น่าจะเพื่ออาจจะติดเวลาด้วย ไอ้ผมเรามาเก็บสายตะตีเลยเอ็นมาหน่อย <laughs> ใส่อย่างมาลงครับ ใส่อะไรมาลงครับ โอ้ มารับเหรอ มาส่งโอ้ นี่เป็นแป้งครับของพวกเรา โรงงานกินเขาพี่น้อง กินโดนแท้ มันจิตัวใหญ่เด้ แป้ง25 กิโลถุงกระดาษ น่าจะใส่ประมาณเดียวกันกับของผม นะครับเพราะว่ามันรุ่น รถมันรุ่นเดียวกัน360เหมือนกัน แล้วก็แก๊สคือกันนะครับผิดที่หมวก ของผมจะเป็นหมวกรุ่นใหม่ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า แล้วก็หางพนักเหมือนกันปีเดียวกัน นะครับ น่าจะใส่ทอกันโอ้ยทำใจว่าตัวทองหรอกกันเป็นนะ เบิ่งบรรยากาศรถคือฟ้าคือฝนมาแล้ว ช่วงเช้าว่าตอนไหนหรอกช่วงบ่ายมาฝนที่ตกบาดนี่ <laughs> ตอนนาเดียวเพิ่นลงข้างท้ายก่อนเนาะ ไปลงหนาก่อนมานี่เอาผ้าใบขึ้นบ่ได้บาดเนี่ย กันถ้าฝนตกกันนะ ไปเดี๋ยวเราเจอกัน ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ